ปลายฤดูร้อนวันหนึ่ง เมื่อสิ้นสุดการเดินทางไปค้าขายกับกองวัวต่างแล้ว นายฮ้อยหนุ่มส่างอุ่นเปิงได้เดินทางไปเยี่ยมนมัสการท่านครูบาสวนแห่งวัดดอยล้อมผู้เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม ครั้นพอไปถึงก็ได้ทราบว่าท่านครูบากำลังจะเดินทางไปปลีกวิเวกภาวนาตามลำพังในถ้ำแห่งหนึ่ง เขาจึงถามท่านว่า ท่านครูบา ถ้ำแห่งนั้นอยู่ไหน ท่านเคยไปมาแล้วหรือ อยู่บนดอยหลังหมู่บ้านกะเหลียงมอคีเดอ อาตมาเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อประมาณยี่สิบปีที่ผ่านมา เป็นถ้ำที่สัปปายะสงบวิเวก เหมาะกับการปฏิบัติธรรมมาก ท่านครูบาสวนตอบ นายฮ้อยหนุ่มเมื่อฟังแล้วก็บังเกิดจิตศรัทธาขอติดตามไปด้วย ซึ่งท่านครูบาสวนก็อนุญาตไม่ขัดข้อง ท่านครูบาจะไปอยู่สักกี่วัน เขาถามท่านอีก จะไปสักเจ็ดแปดวัน โยมส่างอุ่นเปิง นายฮ้อยหนุ่มเตรียมเสบียงและเครื่องใช้ที่จำเป็นใส่ถุงใส่ย่าม พอเช้าวันรุ่งขึ้นจึงออกเดินทางไปยังหมู่บ้านกะเหรี่ยงมอคีเดอ ไปถึงในตอนบ่ายคล้อยประมาณสามโมงเย็น ขณะเดินผ่านหมู่บ้าน ชาวบ้านครั้นรู้ว่าท่านครูบาสวนและนายฮ้อยหนุ่มจะไปภาวนาในถ้ำบนดอย ก็แสดงท่าทางตกใจรีบพูดห้ามปรามว่า ท่านครูบา ถ้ำบนดอยนั่นพักไม่ได้นะ มีอันตรายมาก เมื่อประมาณสี่ห้าปีที่ผ่านมา เคยมีพระเข้าไปตายถึงสองรูป ส่วนที่ไม่ตายก็อยู่ไม่ได้ ต้องหนีเตลิดออกมาทุกราย ที่นั่นมีอะไรเหรอโยม เมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้ว อาตมาเคยขึ้นไปพักหลายวัน ไม่เห็นว่าจะมีอันตรายใดๆเลย สงบสงัดดีมาก ท่านครูบาถามพวกเขาด้วยความสงสัย ชาวบ้านจึงบอกอีกว่า ใช่แล้วท่านครูบา สมัยก่อนไม่มีอะไร แต่ตอนนี้มีแล้ว พวกผีหายเข้าไปสิงอยู่ มันหวงถ้ำ ท่านอย่าขึ้นไปเลย คำบอกเตือนถึงภัยลึกลับนั้นไม่ได้ทำให้ท่านครูบาสวนและนายฮ้อยหนุ่มหวั่นไหวแต่อย่างใด ยังคงมุ่งมั่นจะขึ้นไปบอกกับชาวบ้านผู้หวังดีเหล่านั้นว่า ขอบใจมากที่บอกเตือน แต่อาตมาและโยมส่างอุ่นเปิงตั้งใจเดินทางมาแล้ว จะไม่ขอเปลี่ยนใจ บอกแล้วออกเดินทางมุ่งหน้าขึ้นไปจนถึงถ้ำแห่งนั้นในเวลาใกล้ค่ำนายฮ้อยหนุ่มจับเวลาจากหมู่บ้านไปถึงถ้ำใช้เวลาเดินประมาณชั่วโมงครึ่งพอดี ถ้ำแห่งนั้นเป็นถ้ำใหญ่มีหมู่แมกไม้ขึ้นปกคลุมโดยรอบบรรยากาศสงบวิเวกเสียงจักจั่นเรไรร้องระงม ท่านครูบาสวนเดินนำเข้าไปภายในถ้ำพลางบอกว่า อาตมาเคยมาพักอยู่ที่นี่กับหลวงพ่อเตจะเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วถ้ำนี้อากาศดีน้ำท่าก็สมบูรณ์ไม่ขาดแคลนหรอก พูดบอกแล้วท่านก็พาไปหาที่ปักกลดซึ่งอยู่ติดกับผนังถ้ำ ส่วนนายฮ้อยหนุ่มก็กางกลดของตนซึ่งพระท่านให้ยืมมาอยู่หลังโขดหินห่างไปราวสิบเมตรหลังกางกลดจัดสถานที่ภาวนากันแล้วก็พากันไปยังแอ่งน้ำซึ่งมีอยู่ในถ้ำอีกด้านหนึ่งและที่นั่นนายฮ้อยหนุ่มได้แลเห็นบาตรเก่าใบหนึ่งซึ่งสภาพยังดีคว่ำอยู่กับแผ่นหินเมื่อเดินไปอีกสักครู่ไม่ไกลเท่าไหร่ก็ได้พบกับซากโครงกระดูกของพระรูปหนึ่งคงจะตายมาหลายปีแล้วเศษผ้าจีวรเก่าเปื่อยหมกฝุ่นกองอยู่บนพื้นถ้ำ เขาจึงบอกให้ท่านครูบาได้ดูท่านครูบาเห็นแล้วก็ยืนนิ่งจ้องมองด้วยอาการสงบสำรวมไม่ได้แสดงอาการตื่นเต้นตกใจแต่อย่างใด ประมาณหนึ่งทุ่มนายฮ้อยหนุ่มต้มน้ำผสมด้วยน้ำผึ้งมาถวายท่านครูบา ท่านครูบาดื่มหมดแล้วได้พูดกับเขาขึ้นว่า โยมสางอุ่นเปิงนับแต่สองทุ่มคืนนี้เป็นต้นไปอาตมาจะภาวนาตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืนอาหารและน้ำไม่ต้องนำมาถวายขอให้โยมจงอย่าได้เป็นห่วงจงใช้เวลาเจ็ดวันในถ้ำนี้สร้างบุญกุศลให้ตนเองเถิด คำพูดของท่านสร้างความประหลาดใจให้กับนายฮ้อยหนุ่มมากเขานึกในใจว่า โอ้ท่านครูบาจะภาวนาเจ็ดวันเจ็ดคืนติดต่อกันเลยหรืออาหารและน้ำจึงจะไม่ฉันแล้วท่านจะดำรงธาตุขันธ์อยู่ได้อย่างไร แต่แล้วทันใดนั้นพลันเขาก็ฉุกคิดถึงเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นมาได้ว่าเมื่อครั้งที่เขายังเป็นเจ้าส่างน้อยอยู่กับท่านหลวงพ่อครูบาถูนะที่เมืองกึ๋งนั้นท่านหลวงพ่อครูบาถูนะก็เคยปิดถ้ำแล้วนั่งภาวนาอยู่ตามลำพังเจ็ดวันเจ็ดคืนเช่นกัน แต่ตอนนั้นเขายังเป็นเด็กอายุเพียง สิบสอง สิบสาม ปีจึงไม่ได้คิดสงสัยแต่อย่างใด ครั้นพอเติบโตเป็นหนุ่มเขาจึงได้รู้ภายหลังว่าหลวงพ่อท่านเข้าฌานสมาบัติอย่างลึกซึ้งซึ่งยากที่จะหาใครทำเช่นนั้นได้ง่ายๆมาถึงวันนี้จู่ๆมาได้ยินท่านครูบาสวนพูดเช่นนั้นเขาจึงรู้สึกอัศจรรย์ใจมากเขาประนมมือมั่นระหว่างอกกล่าวกับท่านขึ้นว่า สาธุท่านครูบาเฮาขออนุโมทนานิมนต์ท่านภาวนาตามสบายเถิดส่วนเฮาจะคอยอยู่ในถ้ำแห่งนี้จนกว่าท่านจะออกจากภาวนา ขอบใจโยมสางอุ่นเปิง ท่านครูบาสวนพูดพลางดึงมุ้งกลดลงแล้วนั่งเงียบในทันทีไม่มีเสียงเคลื่อนไหวใดๆดังมาอีกเลย นายฮ้อยหนุ่มค่อยๆลุกขึ้นเขาเดินกลับไปยังบริเวณที่พักของตนจุดเทียนเล่มหนึ่งปักไว้บนโขดหินแล้วภาวนาเช่นกันพอประมาณสามทุ่มรู้สึกง่วงจึงได้เอนตัวลงนอนท่ามกลางความเงียบสงบอย่างลึกลับของถิ่นถ้ำเขาภาวนาในใจว่า พุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษาจนกระทั่งหลับไป หลับไปนานจนดึกดื่นจึงได้รู้สึกตัวตื่นเพราะสัมผัสกับสิ่งผิดปกตินั่นคือจู่ๆก็มีเสียงลมพัดอู้อู้ดังออกมาจากภายในถ้ำ กระแสลมทำให้ผ้ามุ้งกลดพลิ้วสะบัดไปมาอย่างน่าประหลาดใจ เอ๊ะลมจะพัดออกมาจากภายในถ้ำได้อย่างไรตามปกติลมจะต้องพัดเข้ามาทางปากถ้ำนายฮ้อยหนุ่มคิดพิจารณาสังเกตรู้ถึงความผิดปกติจึงออกจากมุ้งกลดแล้วเพ่งมองไปในความมืดซึ่งมีแสงส่องลอดลงมาจากปล่องถ้ำเบื้องบน ขณะนั้นกระแสลมพัดแรงขึ้นแรงขึ้นเสียงมันพัดผ่านโขดหินและซอกหินดังอู้อู้วีดวิวดังน่ากลัว เขารับรู้ถึงภัยลี้ลับที่กำลังจะเกิดขึ้นนึกเป็นห่วงท่านครูบาสวนผู้เป็นกัลยาณมิตรขึ้นมาทันทีจึงได้ลุกเดินอ้อมโขดหินไปหาท่านเมื่อไปถึงก็ได้เห็นว่าท่านยังคงนั่งเงียบ ผ้ามุ้งกลดของท่านปลิวไปทางเบื้องหลังส่วนตัวของท่านยังคงภาวนาไม่แสดงอาการหวั่นไหวสะดุ้งสะเทือนต่อกระแสลมที่พัดมาอย่างแรงนั้นเลย นายฮ้อยหนุ่มขนลุกสู้ด้วยความอัศจรรย์ใจในพลังแห่งฌานบารมีของพระภิกษุผู้เป็นกัลยาณมิตรเป็นอย่างยิ่งแต่ก็ยังอดที่จะเป็นห่วงไม่ได้จึงนั่งเฝ้าระวังภัยให้ไม่ยอมลุกหนีไปไหน กระแสลมลึกลับนั้นพัดแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆจนรู้สึกว่าก้อนหินก้อนเล็กๆมีอาการเคลื่อนไหวกลิ้งดังคลุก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 ผนังถ้ำพื้นถ้ำก็สั่นสะเทือนราวกับจะถล่มลงมา เขาพิจารณาด้วยปัญญาว่ากระแสลมลึกลับนี้คงจะเกิดด้วยพลังแห่งปีศาจมารตนใดตนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในถ้ำคงจะไม่ใช่เหล่าเทพเทวาผู้ทรงความดีบันดาลอย่างแน่นอนพวกมันคงจะไม่พอใจและต้องการขัดขวางการเข้าฌานภาวนาของท่านครูบาสวนจึงได้ใช้อาถรรพ์บันดาลให้เกิดกระแสลมพัดรบกวน นายฮ้อยหนุ่มนึกรู้ดังนั้นแล้วจึงรีบก้าวออกไปยืนอยู่ท่ามกลางกระแสลมประกาศร้องไปว่า ใครใครบันดาลให้เกิดกระแสลมพายุรู้หรือไม่พระคุณเจ้าท่านนั่งภาวนาอยู่จงอย่าได้รบกวนจะเป็นบาปกรรม เสียงประกาศของเขาดังก้องไปแต่ก็ไร้ผลกระแสลมลึกลับนั่นกลับพัดแรงยิ่งขึ้นจนตัวของเขายืนส่วนเซและท่ามกลางกระแสลมนั้นก็มีเสียงหัวเราะอย่างน่ากลัวดังแทรกผสมมาพร้อมกับเสียงดังเกรี้ยวกราดตามมาอีกว่า ที่นี่เป็นที่อยู่ของพวกข้าไม่ใช่ที่ใครๆจะมาเข้าฌานภาวนาจงออกไปจงออกไป ไม่งั้นจะต้องตายอยู่ในถ้ำนี้ทั้งสองคน แกเป็นใครแกเป็นใคร นายฮ้อยหนุ่มร้องถาม ข้าคืออสูรเจ้าของถ้ำจงออกไปจงพากันออกไปหากไม่เช่นนั้นเจ้าและพระภิกษุที่ภาวนาอยู่นั่นจะต้องตาย เสียงปีศาจในถ้ำตวาดออกมาจากภายในถ้ำมืดนายฮ้อยหนุ่มครั้นรับรู้จึงได้เตือนมันไปอีกหนหนึ่งว่า เจ้าปีศาจข้าให้โอกาสจงหยุดมุ่งร้ายเดี๋ยวนี้พระคุณเจ้าท่านมาภาวนาเจ้าจงอนุโมทนาบุญ ข้าไม่ต้องการบุญจงออกไปจงออกไป เจ้าปีศาจยังคงมุ่งร้ายอยู่ตามเดิม งั้นข้าก็ต้องบังคับเจ้า นายฮ้อยหนุ่มตะโกนบอกมัน เอาเลยหากบังคับข้าได้ก็จงรีบทำ มันเยาะเย้ยและหัวเราะเสียงลั่นพลางบันดาลกระแสลมให้แรงขึ้นกว่าเดิม นายฮ้อยหนุ่มไม่รอช้าปีศาจดุร้ายไม่รับรู้บาปบุญเช่นนี้ปล่อยไว้ไม่ได้เขาอธิษฐานจิตด้วยพลังฌานเตโชกสิณซัดต่อไฟอาคมออกไปกำมือหนึ่งพลางสั่งว่า ต่อไฟอาคมเอ่ยจงไปกำจัดเจ้าปีศาจที่ซ่อนอยู่อย่าให้มันรบกวนการภาวนาของท่านครูบาไปเถิดต่อไฟอาคมเอ่ย สิ้นเสียงสั่งฝูงต่อไฟอาคมก็พุ่งวูบวูบออกไปนับร้อยตัวมันฝ่าสายลมแรงเป็นประกายแสงระยิบระยับกระจายกันเข้าไปภายในโถงถ้ำลึกครู่เดียวเท่านั้นก็ได้ผลเจ้าปีศาจที่แฝงอยู่ในความมืดส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวดดังลั่นกระแสลมอันบังเกิดจากอาถรรพ์ของมันหยุดลงในทันที มันร้องโอดโอยเตลิดหนีเข้าไปในถ้ำลึกไกลออกไปไกลออกไปแล้วเงียบหายบรรยากาศกลับมาสงบสงัดดังเดิม นายฮ้อยหนุ่มเรียกต่อไฟอาคมคืนกลับจุดเทียนขึ้นมาเล่มหนึ่งแล้วนำไปปักไว้ที่โขดหินข้างๆมุ้งกลดของท่านครูบาสวน แสงเทียนดวงน้อยส่องให้เห็นร่างของท่านยังคงนั่งขัดสมาธินิ่งอยู่ตามเดิมไม่ไหวติงเลย เขาถอนหายใจแล้วค่อยๆกลับสู่มุ้งกลดของตนจากนั้นเอนตัวลงนอนภาวนาพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาอีกหนจนกระทั่งหลับไป พอรุ่งเช้าวันใหม่เสียงไก่ป่าขานขันนกป่าร้องเส่งแซ่เจ้ยแจ้วมาดวงตะวันค่อยๆทอแสงบังเกิดความสว่างไสวไปทั่วแดนดง นายฮ้อยหนุ่มออกไปก่อไฟหุงหาอาหารนอกถ้ำด้วยเกรงว่าควันไฟจะรบกวนท่านครูบาสวนผู้ซึ่งกำลังมุ่งมั่นภาวนา พอสายประมาณเจ็ดนาฬิกาเศษเขากลับเข้าไปภายในถ้ำไปนั่งอยู่ใกล้ๆมุ้งกลดของท่านครูบาสวนแล้วเพ่งพิจารณาดูด้วยความอัศจรรย์ใจ ท่านครูบายังคงนั่งภาวนาหลับตาอยู่ในท่าเดิมมือขวายังคงทับมือซ้ายตัวยังคงตั้งตรงราวกับรูปปั้นที่มั่นคง เขาค่อยๆเอื้อมมือไปอังที่จมูกของท่านด้วยความเป็นห่วงปรากฏว่าไม่มีลมหายใจเข้าออกเลย เขาถือวิสาสะเอื้อมมือไปแตะที่ทรวงอกของท่านเบาๆอีก ปรากฏว่าไม่มีการเต้นของหัวใจ กายสังขารของท่านครูบาสวนคล้ายดับระงับไม่รับรู้แต่ยังมีไออุ่นปรากฏอยู่ไม่เย็นชืดเหมือนคนตายโดยทั่วไป นายฮ้อยหนุ่มถอนหายใจโล่งอกรับรู้ว่าท่านครูบาผู้เป็นกัลยาณมิตรของตนยังมีชีวิตอยู่แต่ที่ท่านนั่งนิ่งไม่ไหวติงเป็นราวกับรูปปั้นอยู่นี้ก็เพราะท่านกำลังเข้าฌานภาวนาอย่างลึกซึ้งซึ่งเป็นคุณวิเศษของพระภิกษุผู้ทรงศีลทรงคุณธรรมอันบริสุทธิ์นายฮ้อยหนุ่มบังเกิดความเคารพศรัทธาเต็มดวงใจเขากลับออกไปอย่างนอกถ้ำอีกครั้งไปหาเก็บดอกไม้ซึ่งมีกลิ่นหอมสีสวยที่บานอยู่ในป่ามาใส่แจกันไม้ไผ่บูชาสักการะท่านกลิ่นหอมของดอกไม้ฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ เขาบูชาความดีของท่านด้วยความศรัทธาซึ้งใจแล้วจึงออกไปกินอาหารเช้าแล้วกลับมาเดินภาวนาบ้างนั่งภาวนาบ้างคอยเฝ้าดูแลท่านอยู่ใกล้ๆไม่หนีไปห่างเลย แล้วสักประมาณชั่วโมงหนึ่งต่อมาเหตุการณ์ลึกลับก็เกิดขึ้นอีกอย่างผิดปกติ นั่นคือจู่ๆแสงสว่างภายในถ้ำค่อยๆหายไปกลายเป็นความมืดมนย่างกลายเข้ามาปกคลุมแทนที่ นายฮ้อยหนุ่มตกใจต่อบรรยากาศที่เปลี่ยนไปเขามองออกไปทางหน้าถ้ำก็ไม่เห็นแสงตะวัน เอ๊ะเกิดสุริยะคราดหรือนี่ เขารำพึงกับตนเองยืนหันไปหันมาด้วยความพิศวงใจแต่ไม่ใช่เพราะทันใดนั้นท่ามกลางความมืดก็บังเกิดเสียงเคลื่อนไหวดังมาจากภายในโถงถ้ำเป็นเสียงคำรามยังดุดันดังใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคนแต่เป็นเสียงของปีศาจ ใครใครทำร้ายเพื่อนของข้าเมื่อคืนนี้ เจ้าอสุรกายหรืออสูรอีกตนปรากฏกายขึ้นในความมืดตัวของมันสูงใหญ่กำยำราวกับยักษ์ดวงตาทั้งคู่แดงโพลงโพลงราวกับดวงไฟ นายฮ้อยหนุ่มครั้นพอได้เห็นก็รับรู้ทันทีว่าภัยอันตรายกำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้ว พวกมันเป็นปีศาจมารที่จะมาขัดขวางการบำเพ็ญภาวนาของท่านครูบาสวน เขาจึงได้ร้องไปว่า เจ้าอสุรกายเจ้าบันดาลให้ถ้ำมืดหรือ ใช่ข้านี่แหละข้าบันดาลให้ถ้ำมืดเดี๋ยวสักครู่แกและพระรูปนั้นก็จะต้องถูกข้าหักคอเจ้าใช่ไหมที่บังอาจทำร้ายเพื่อนของข้าจนบาดเจ็บสาหัสต้องสมสารไปหาข้าเมื่อคืนที่ผ่านมา ใช่ข้านี่แหละเป็นผู้ขับไล่มันไปเพราะมันมุ่งร้ายพระคุณเจ้าที่กำลังภาวนาข้ามากับท่านจึงต้องป้องกันท่าน นายฮ้อยหนุ่มตอบ เก่งนักเก่งนักงั้นจงเตรียมตัวตายเถอะข้าจะหักคอทิ้งเสียทั้งสองคน มันพูดข่มขู่อย่างดุร้ายแล้วก็เดินทื่อเข้ามาหานายฮ้อยหนุ่มจึงรีบปล่อยควายธนูอาคมออกไปเพื่อสกัดกั้นมันไว้เขาสั่งขึ้นว่า ควายธนูอาคมเอ๋ยจงขับไล่เจ้าปีศาจตนนี้ไปอย่าให้มันมาทำร้ายท่านครูบาได้ จงไปจงไป ควายธนูอาคม สิ้นเสียงสั่งควายธนูอาคมก็พุ่งวูบกลายเป็นควายผีตัวมหึมาเขาแหลมงงกระโจนเข้าหาและขวิดชนอย่างแรงจนเจ้าปีศาจอสูรถ้ำเสียหลักส่วนเซหงายหลังล้มลง ควายธนูตามเข้าไปหมายจะขวิดซ้ำแต่เจ้าอสูรพลิกตัวหลบมันลุกขึ้นคำรามยังเดือดดาลว่า เจ้าควายผีชนข้าเหรอยังไม่เห็นฤทธิ์ของข้าจงตายซะเถอะ มันร้องคำรามแล้วพุ่งเข้าจับเขาแหลมของควายธนูกระชากเวียงสุดแรงจนเขาข้างหนึ่งหักติดมือของมันไปควายธนูเขาหักชะงักกึกสะบัดหัวส่วนเซถอยหลังกรูดเจ้าปีศาจอสูรถ้ำตามติดประชิดตัวกระชากเขาที่ยังเหลืออีกข้างอย่างแรงจนควายธนูสิ้นฤทธิ์ล้มลงแล้วหายวับไม่อาจต่อสู้กับอิทธิฤทธิ์ของมันได้ ตาย ตาย เจ้าอสูรถ้ำคำรามร้อง ส่างอุ่นเปิงเห็นแล้วก็ประจักษ์ว่าปีศาจอสูรถ้ำตนนี้ไม่ธรรมดามันมีฤทธิ์มากเขาจึงซัดต่อไฟอาคมตามติดไปทันทีเพื่อกำราบความดุร้ายของมัน ฝูงต่อไฟอาคมอันทรงมหิทธิฤทธิ์นับร้อยๆพุ่งวูบวูบบินพลูเข้าหาเจ้าปีศาจอสูรแล้วรุมต่อยตีเจ้าปีศาจอสูรพยายามปัดป้องแต่ไม่พ้นนายฮ้อยหนุ่มร้องสั่งกำชับด้วยพลังฌานเตโชกสิณซ้ำไปอีกว่า ต่อไฟอาคมเอ่ยจงทำลายมันให้ดับสูญจงทำลายมัน สิ้นคำสั่งของเขาฝูงต่อไฟก็กลุ่มรุมเข้าต่อยตีเป็นพลวันครั้งแล้วครั้งเล่าจนเจ้าปีศาจอสูรถ้ำล้มตึงลงดิ้นร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทรมาน เพียงครู่เดียวเท่านั้นมันก็สิ้นฤทธิ์แน่นิ่งตัวเล็กลงเล็กลงแล้วเลือนหายไป พอมันสิ้นฤทธิ์พลันความมืดที่ปกคลุมอยู่ก็หายไปด้วยภายในโถงถ้ำกลับสว่างไสวขึ้นดังเดิม นายฮ้อยหนุ่มถอนหายใจโล่งอกเรียกต่อไฟอาคมคืนกลับส่วนควายธนูเขาหักเขาก็เก็บไว้เพื่อซ่อมแซมปลุกเสกให้กลับมาใช้ได้ดังเดิม คืนต่อมาซึ่งเป็นคืนที่สองนายฮ้อยหนุ่มไม่ประมาทเขาปล่อยต่อไฟอาคมออกไปในความมืดและสั่งว่า ต่อไฟอาคมเอ่ยจงบินไปให้ทั่วโถงถ้ำลึกหากเจอเหล่าปีศาจร้ายตนใดยังคงซุ่มซ่อนอยู่จงขับไล่พวกมันไป ฝูงต่อไฟอาคมบินพลูพลูตามกันไปเป็นสายๆแล้วปีศาจร้ายบางตนซึ่งยังคงซุ่มซ่อนอยู่ต่างก็พากันส่งเสียงร้องโหยหวนด้วยความหวาดกลัวเตลิดหนีตามกันไปจนหมดสิ้นไม่เหลืออยู่ในบริเวณนั้นอีกเลย ส่างอุ่นเปิงเฝ้าดูแลรักษาป้องกันท่านครูบาสวนอยู่จนครบกำหนดเจ็ดวัน พอถึงรุ่งเช้าวันที่เจ็ดท่านครูบาสวนจึงออกจากฌานภาวนาลืมตารู้สึกตัวขึ้นดังเดิมท่านนึกน้อมตรวจดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ท่านเข้าฌานอยู่ก็รับรู้ถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาได้อย่างชัดแจ้งด้วยพลังฌาน ท่านได้พูดบอกนายฮ้อยหนุ่มขึ้นด้วยความซาบซึ้งใจว่า โยมส่างอุ่นเปิงขอบคุณมากนะที่เมตตาดูแลรักษาอาตมาเป็นอย่างดี ไม่เป็นไรท่านครูบาเฮาฮักและเคารพท่านเฮาเต็มใจดีใจที่มีโอกาสได้ดูแลท่านขณะท่านเข้าฌานอยู่ บอกท่านแล้วพอฟ้าแจ้งเขาก็ไปนำภัตตาหารซึ่งเตรียมไว้มาน้อมถวายแด่ท่านเป็นข้าวต้มอุ่นๆกับปลาแห้งย่างซึ่งมีกลิ่นหอมยั่วน้ำลาย ท่านครูบาสวนแม้จะอดอาหารมานานถึงเจ็ดวันแล้วแต่ท่านก็ฉันอย่างสำรวมเป็นที่น่าเคารพน่าเลื่อมใสยิ่งฉันแล้วท่านก็อนุโมทนาให้พร นายฮ้อยหนุ่มประนมมือรับพรด้วยความปลาบปลื้มใจ จากนั้นก็พากันเก็บของเดินออกจากถ้ำลงสู่หมู่บ้านเบื้องล่าง ชาวกะเหรี่ยงมอคีเดอครั้นแลเห็นต่างพากันร้องด้วยความประหลาดใจว่า โอ้ ท่านยังอยู่ท่านยังอยู่หมู่เฮาพากันคิดว่าท่านและชายหนุ่มคนนี้คงจะตกเป็นเหยื่อของพวกผีถ้ำไปซะแล้ว ทั้งท่านครูบาสวนและนายฮ้อยหนุ่มต่างหันไปยิ้มให้พวกเขาด้วยความเมตตา แล้วพากันเดินมุ่งหน้าไปตามเส้นทางในพงไพรกลับคืนสู่วัดดอยล้อมอันเป็นถิ่นพำนักของตน และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นายฮ้อยหนุ่มก็ได้ตระหนักด้วยความปลาบปลื้มใจว่าเขาได้มีโอกาสเฝ้าดูแลพระผู้ประเสริฐซึ่งเข้าฌานภาวนาเป็นเวลานานถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน เป็นบุญของเราเป็นบุญของเรา เขาคิดอยู่เช่นนี้คิดครั้งใดก็แสนสุขใจในบุญของ ตน